สวัสดีเพื่อนๆชาว TsOnline ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเซิร์ฟโมเมนต์นะครับ อย่างที่ค้างกันเอาไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับสำหรับ quest ล่าสร้อย 4 ทหารเสือนะครับ ก็คือกวนอู เตียวหุย จูล่ง และก็เล่าปี่นะครับ ซึ่ง เป็น quest ที่ต่อเนื่องอยู่ใน quest ปาตุเยาโจโฉนะครับ ซึ่งหลังจากสู้กับสี่ทหารเสือแล้วต่อไปเราก็จะไป สู้กับลิโป้ตามคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ในการล่าสร้อยลิโป้เฉินกงและก็เตียวเลี้ยวนะครับ อันนี้พอเราเดิน quest มาเรื่อยๆนะครับ เราก็ จะเดินย้อนกลับมาที่ถ้ำสวีโจนะครับถ้ำขั้วโจนะครับ แล้วก็จะเดินมาหาทหารศึกบาดเจ็บ นะครับ แล้วก็ จะเป็นการสู้กับ 4 ทหารเสือนะครับสำหรับ quest นี้แนะนำให้ใช้ธนูไฟ 7 ตัวหินกลิ้ง 3 ตัวนะครับ เพราะว่าจะเก็บได้ทั้ง 4 ตัวเลยใน turn เดียว แต่อันนี้ผมจะให้ดู pattern การเกิดนะครับ ส่วนวิธีการโหลด quest การอะไรก็ใช้เป็น 2 turn เหมือนที่เราเคยทำมาตลอดนะครับ คือ turn แรก ก็ใช้วิธี ยิงธนูไฟ 7 ตัวนะครับ ไปที่ ตำแหน่งของ กวนอูนะครับ ก็คือเราเซตที่ตำแหน่ง 8 นะครับ เป็นธนูไฟ 7 ตัว แล้วก็หินถล่ม2ตัว3ตัวนะครับ เพื่อที่ให้เราปีตายด้วยนะครับ ก็จะเหลือทหารลบ2อู่เนี่ย4ตัว นะครับ และ turn ที่ 2 เราก็ set heal set คืนมารนะครับ แล้วก็หนี นะครับ ก็จะไม่ยาก อันนี้ก็คือจะได้ ลุ้นทั้ง 4 ตัวเลย ก็คือกวนอู เตียวหุย จูล่ง และก็เล่าปี่นะครับ สำหรับกวนอู เตียวหุย และเล่าปี่ 3 ตัวนี้นะครับ ถ้าจุติ 2 แล้ว skill จิตของskill จิตเนาะ เราเรียก skill จิต skill ที่ 4 เขาอะครับรู้สึกก็จะเป็น skill combo ได้ค่อนข้างจะสวยงามเนาะเดี๋ยว ผม หาตัวอย่างได้แล้วผมจะขึ้น insert ไว้ให้ นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะแค่นี้นะครับสำหรับเซต สู้สี่ทหารเสือ แนะนำนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าใช้ธนูไฟ3ธนูไฟ 7 ตัว แล้วก็ใช้หินถล่มสัก 3 ตัวน่าจะตายชัวร์ๆนะครับ แล้วโอกาสต่อไปเดี๋ยวเราก็มา ดูว่าจะมีตัวไหนที่เราน่าล่ากันได้อีกนะครับ สำหรับวันนี้ patch ใหม่เข้านะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปโหลด patch กันด้วย นะครับสำหรับ patch ใหม่นี้ที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาที่เห็นเลยก็คือ 1เปลี่ยนธาตุ เปลี่ยนฉายา นะครับ แล้วก็ อะไรนะ เดี๋ยวเข้าไปดูแป๊บหนึ่งเห็นแวบๆ อันนี้เป็นของใน Item Mall นะครับ เรามาดูกันซิมีอะไรบ้างเข้ามาบ้างวันนี้นะครับ หลักๆแล้วกันแล้วก็มีรีกิจกรรมนะครับก็คือทั้ง3กิจกรรมเลยนะครับ หอนกยูงนะครับ5ชิ้น35แต้มนะครับ ท้าทายประลองท้าทายนะครับหรือ40ด่านที่เราเรียกกันก็35แต้มเหมือนกันได้5ชิ้นนะครับ1ปาร์ตี้ นะครับถ้าเกิดซื้อ50ชิ้นก็จะถูกลงไปหน่อยนะครับ ปรับตั้งโต๊ะตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ สำหรับวิธีใช้ตาลีนะครับถ้าเกิด2ครั้งแรกเนี่ยเราจะใช้แค่1ชิ้น ต่อการ รีนะครับต่อตัวนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ตั้งต่อครั้งที่2ที่3ขึ้นไปจะใช้ตาเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ลองไปอ่านรายละเอียดกันใน Facebook ดูนะครับ อันนี้เป็นยา reset คุณสมบัตินะครับก็คือ reset status ตัวละครทั้งหมดที่อัพไปแล้วนะครับอันนี้79แต้มนะครับผลึกเปลี่ยนธาตุนะครับอันนี้ก็ใครที่คิดว่าสร้างตัวผิดมาหรือว่าขาดธาตุไหนก็มาเปลี่ยนกันได้นะครับทั้งธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนะครับใช้99แต้มนะครับ ผลึกเปลี่ยนอาชีพนะครับเปลี่ยนอาชีพจอมยุทธจอมทัพ กุนซือเซียนนะครับอันนี้ก็ใช้99แต้มเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆท่านที่ สร้างปาร์ตี้มาตอนแรกแล้วคิดว่าปาร์ตี้ตัวเองยังไม่พร้อมเล่นหรือว่าอยากเล่นแนวทางอื่นนะครับก็ มาซื้อเปลี่ยนกันได้นะครับไม่ต้องปั้นตัวใหม่ นะครับ สำหรับ patch วันนี้ก็คร่าวๆก็น่าจะมีแค่ตรงนี้นะครับอันนี้ที่เหลือก็เป็นแบบเดิมนะครับ ก็จะยัง มีผลึกมี ตาเทพโชคลาภแล้วก็มี มินินะครับ ให้ใช้ได้เหมือนเดิมปาตัวยาวเล่นสนุกก็ราคาเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันต่อไปในคลิปต่อๆไปของเรานะครับวันนี้สวัสดีครับ